สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับช่องสมบัติ KK Channel นะครับ วันนี้นะครับผม จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูการอนุบาลลูกปูนะครับ ว่าการอนุบาลลูกปูแรกเกิดต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
นี่คือลูกปูนะครับที่คลอดได้1อาทิตย์ของผมนะครับ อาหารลูกสำหรับลูกปูแรกเกิดนะครับ ผมก็จะให้เป็น พวกเม็ดอาหารปลาดุกที่แช่น้ำนะครับ ให้มันอ่อนตัวละลายตัว แล้วก็มาวางให้เขากินนะครับ เพราะว่าตัวเขายังเล็กอยู่ เขาก็ต้องกินอาหารชิ้นเล็กๆอ่อนๆนะครับ อันนี้คือ1อาทิตย์นะครับ เราวางกองไว้ให้เขานะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมากินของเขา ส่วนนี้ก็จะเป็นพวก ปูที่มันลอกคราบนะครับ ลูกปูมันลอกคราบนะครับ ช่วงปูที่ยังเล็กนี้มันจะลอกคราบไวนะครับ มันจะลอกคราบทุก7วันนะครับสำหรับลูกปู อันนี้ ก็คือลอกคราบปูเหมือนกันนะครับ ช่วงตอนเด็กนี้คือมันจะลอกคราบบ่อยนะครับ สำหรับบ่อที่ผมใช้อนุบาลเลี้ยงลูกปูนะครับ ก็จะเป็น บ่อท่อซีเมนต์นะครับ ผมก็คือจะแยกปูที่ตั้งท้องนะครับ มาไว้ในบ่อท่อซีเมนต์นะครับ แล้วก็ให้เขาคลอดในนี้เลยนะครับ หลังจากที่เขาคลอดเสร็จแล้วผมก็จะแยก แม่ปูออกนะครับ เราก็จะเหลือไว้แต่ลูกปู ผมก็จะใส่ผักตบนะครับ ไว้เป็นที่หลบซ่อนของลูกปูด้วยนะครับ เรามาดูกันครับ เขาจะแอบ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้เขากำลัง กินอาหารนะครับ ที่ผมวางกองไว้ ก็คือ อาหารปลาดุกแช่น้ำครับ ให้มันอ่อนๆตัวแล้วก็มาวางกองให้เขา เขาจะมากินอย่างนี้นะครับ
อีกส่วนหนึ่งสำคัญนะครับในการอนุบาลลูกปูนะครับ เพื่อให้ลูกปูนี้มีโอกาสรอดเยอะที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องการปรับ ค่าของน้ำนะครับ ปรับแร่ธาตุในน้ำนะครับ ให้ อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับลูกปูนะครับ มันจะทำให้ปูลอกคราบไม่ตายนะครับ แล้วก็ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ก็คือเราจะต้องใช้ เครื่องมือตัวนี้นะครับ เครื่องมือตัว TDS นะครับ วัดค่าน้ำ นะครับ วัดค่าแร่ธาตุในน้ำนะครับ ตัวนี้เราจะใช้อยู่ประมาณ 300 นะครับ เพราะว่ามันลูกปูยังเล็กอยู่ เราก็จะไม่ให้ค่า TDS ที่สูงเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ค่า TDS ที่เหมาะสมอยู่ระดับไหนนะครับ
เราก็เอาเครื่องมือนะครับ เครื่องมือตัว TDS นะครับ มาวัดค่าแร่ธาตุในน้ำนะครับ ตัวนี้ผมใส่แร่ธาตุในน้ำไปเรียบร้อยแล้ว เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ วัดได้เลยนะครับ 310อยู่ในเกณฑ์ที่ กำลังสวยนะครับ สำหรับลูกปู ครับ เดี๋ยวดู ค่า EC กันนะครับ เห็นไหมครับ ค่า EC ค่า EC อยู่ที่ 621 โอเค ใช้ได้ครับผม
ครับเพื่อนๆคงได้เห็นแล้วนะครับ ว่าการอนุบาลลูกปูเป็นอย่างไรนะครับ ก็วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่องสมบัติ KK Channel ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ